สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ พาท่านมาชม ความสวยงามนะครับ ของปราสาทยายเหงานะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านชบ ตั้งอยู่ที่บ้านพูนทรายหมู่เก้าตำบลบ้านชบ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ หลายท่านอาจจะได้ชม ได้มาปราสาทยายเหงาแล้วนะครับ แต่บางท่าน อาจจะไม่เคยเห็นภาพ การข้ามสะพานนะครับ นะครับสะพานข้ามลำห้วยนะครับ อันนี้คือห้วยนะครับ ห้วยเสนนะครับห้วยเสนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น เป็นท่า สำหรับลงนะครับ สำหรับสำหรับการลงท่าน้ำนะครับ นะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ นะครับเป็นปราสาทที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสมาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ ซึ่งเป็น มีตำนานนะครับตำนานของ ตำนาน ของความรักเสียสละนะครับ ของนักรบโบราณนะครับ นับพันปีมาแล้วนะครับ ที่ปู่ย่าตายายเล่าต่อๆกันมานะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ สวยงามมากครับ สวัสดีครับ